ครับ วันนี้ ได้มาพาน้องมาปล่อยกินหญ้านะครับ ช่องพลายถุงเงินนะครับ สวัสดีพ่อสวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม พาน้องถุงเงินมาเดินกินหญ้าครับผมโอ้หญ้าสวยๆครับผม มากินธรรมชาติครับผม อยู่ป่ามอนอยู่ป่ามอน บรรยากาศตอนเช้าๆครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ วันนี้พาน้องถุงมากินหญ้าเบน จะไปไหนอีก เขากินยาไหม อ้าว น่มานี่มา จะเดินไปกินหญ้าตรงไหนอีกนี่นู่น นู่น ปล่อยกินหญ้าบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เอา กินบรรยากาศครับกินหญ้าตามหมู่บ้านครับวันนี้ มาโลดไม่ไง มา มาลูกมา กินหญ้าบ้านไม่ไงเตี้ย น่าเหรอครับ มาลูกมามา มาจะพี่มา กินหญ้าในหมู่บ้านครับวันนี้ บรรยากาศเช้าๆครับตอนเช้าๆอ่านู่น เอฟ ซี ของเรานู่น เอฟ ซี เล็ก นู่นนู่นนู่น เอฟ ซี เล็กไม่ยอมกลับบ้านจะมาหาน้องถุงเงิน นู่น เอฟ ซี ตัวเล็กของเรานู่นครับผม เอฟ ซี ถุงเงินจะไปหาแล้วนะอ่า มาลามา มาทั้งพี่เออกินหญ้า กินหญ้าอยู่นี่ละโอ้ยหญ้านี่กินดีแท้ มาลูกมามาพี่มามามาลามา มากินหญ้าทั้งพี่ นะกินหญ้าปลาม่อนนี่ มากินหญ้าปลาม่อนงามๆนี่ โอ้ย เอา สิดุดไปซ้ายอีก โอ้เขาปลาม่อนหายเลยพุ่น เขาปลาม่อน
ตั้งจะได้หนึ่งเป็นห่อน เป็นช่วย
มันยากเนาะ
ไปหาไม่เลยดิ
เป็ด
ถ่ายคือกัน ถ่ายรูปมาถ่ายรูปข้าง
โอ้ถ้าพ่อเนี่ยมา
เออก็มามาถ่ายรูปข้าง
วันไหนโอลีลาคักเลยว่ะใส่ลูกสาง
นะ กินหญ้าน้ำบานไปเรื่อยๆครับผมเดินมา
มือนั่นมันเอาหกจักกดถ่ายตัว มันก็ได้มันหกกดเป็น
มาลูกมา
มือนี้กดเป็น
มา มาเลาะบ้านมาเลาะบ้าน ย่างเลาะบ้านทีละ อู้มามาพี่ สุบุตร สุบุตร โอ้สิมาหาหน่อไม้เพิ่นหน่อไม้จังได ก็ไม่ไผ่งามๆเด้อครับผมก็ไม่ไผ่งามๆโอ้น้องมักคักพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ น้องมักคักครับผม ถอยมา โอ้กินไม้ไผ่อ่อนๆ แซ่บหลายครับ พาน้องถุงมาย่างเล่นออกกำลังกายกินกอไผ่กินหญ้า ข้างหมู่บ้านครับ โอ้แซ่บหลายขออนุญาตกินหญ้าเด้อ บรรยากาศตอนเช้าครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ฮะ โอ้กินเต็มปากเต็มคำเลยไม้ไผ่อ่อนๆโอ้น่ะ โอ้น่ะ ดูฮะ บุญสมบูรณ์ เออพุ่นน่ะงามมามนะเออน่ะมา โอ้ยเบื่อแล้วบ่สิไปกินแนวอื่นอีก กินหญ้า หญ้าครับกินหญ้า เดิน สิไปใส่อีกนั่นงาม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 นะ นี่งามงามตรงนี้นี่นี่นี่ เออนี่งามงามมาพี่ นี่ยามงามนี่ยามงามเออนั่นยามงามมันเออ มานี่มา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 กินงอยไฟก่อนมา โอ้กินยานั่นอ่ะกินยาก็กินอ่ะ โอ้ย ฮะ ไปถอยมา เอากินกอยไฟดีกว่ามา เดิน สมบูรณ์ เช้าๆนะครับเราก็จะพาน้องถุงเงินออกมาเดินเล่นนะครับผม มาเดินเล่นครับผมมากินหญ้ากินไผ่ มายืดเส้นยืดสายครับผมมายืดเส้นยืดสาย ย่ำ กระเซ้าครับ มายืดเส้นยืดสายหากินหญ้านอกบ้านครับผม ตอนเช้าๆออกกำลังกาย เย็นๆกินหญ้าไปเรื่อยเดินไปเรื่อยโอ้กินหญ้าไม้ไผ่คำบักใหญ่เลยครับผม โอ้สะใจครับสะใจคักเลยพุ่นพุ่น พุ่นเต็มปากเต็มคำเลยพุ่น โอ้เต็มคำเลยมันสุด เดิน มา ใส่อีกบุญสมบูรณ์ ไปพุ่นนะ พุ่นนะไปกินหญ้าบุญสมบูรณ์ เออพุ่นเออพุ่นนะพุ่นนะ ดูมามา มาลามา ครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ที่แวะเข้ามารับชมช่องพลายถุงเงินของเรานะครับ วันนี้ก่อนจบคลิป ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กับช่องพลายถุงเงินของเราด้วยนะครับ มาลามา มาลูกมา มานี่มา มาลูกมา มาลามา มาลูกมา มาสวัสดีครับเร็วๆสวัสดีครับก่อนลูก มาสวัสดีครับก่อนเร็วลูก สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับสวยๆลูก สวัสดีครับสวยๆลูก สวัสดีครับพ่อพ่อจ๋าแม่จ๋าลูกอ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี เอฟ ซี หน่อยลูกอ้าว ครับสวยๆก็ลูก อ่าสวยๆอุ้ยเฝ้ากินที่หาเนาะลาเนี่ย นี่ครับ ครับ ครับผมถึงหมด ครับขอบพระคุณมากนะครับ เอฟ ซี นะครับผมที่ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ช่องพลายถุงเงินของเราด้วยนะครับ จบแค่เคียงจบแค่นี้นะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ ครับผม